สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกขูทุกคนครับ พบพ่อกับพี่จ่าปทุมราชนะครับบรรยากาศตอนเที่ยงๆ อยู่กับพ่อจ่อย อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้พ่อจ่อยมีงัวมาฝากพี่น้องหลายน้องพ่อจ่อย
หลายหลาย
จะโคมสี่โคม งัวแม่ลูกสี่โคมงัวทองอีกสามตัวพี่น้อง
สามตัว
ห้ามพลาดครับราคา พ่อซื้อถูกตัวเลยพี่น้องราคาถูกๆตัวเลยนะครับ เอางัวตัวแรกน้องพ่อจ่อยตัวนี้เนาะ
ตัวแรก
ท้ายสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบครับงัวตัวนี้ เคยมีลูกแล้วตัวหนึ่งพี่น้องสีดำแดงนะครับงาม หนังหนาอ่างลึกงัวตัวนี้ครับท้ายสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบงัวใหญ่เด้อพี่น้อง ผสมได้เดือนหนึ่งเนาะที่เขาเดือนหนึ่งล่ะ
เออเดือนหนึ่งครับมือหนึ่ง
นี่ เออเดือนหนึ่งล่ะพี่น้องนี่ ผสมหลอดมากครับตัวนี้ เปิดในราคาเบาๆพี่น้องนะครับตัวแรกเด้อ เปิดไว้สี่หมื่นหกพันห้าร้อยครับพี่น้อง เปิดไว้สี่หมื่นหกพันห้าร้อยต่อรองได้ครับตัวแรกครับพ่อจ่อยใหญ่ ผสมนี่ครับมิสเตอร์ เอส เอส ห้าหกแปดครับพี่น้องนี่ผสมพอพันใหญ่มานะครับ ผสมวันที่อะไรเดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งใบกันใบมันใหญ่ วันที่เจ็ดมีนาครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดคลอดสิบห้าธันวาหกห้าครับได้หนึ่งเดือนกับอีก อ่าหนึ่งหมื่นเนาะพ่อจ่อย
หนึ่งมือ
นี่หลอดยุ่งขางพี่น้องครบใบหลอดครบ นี่ หนังหนาอ่างเลยกับงอนี่สีงามนิสัยดี เคยไปดูกับตัวหนึ่งนะครับเปิดไปสี่หมื่นหกพันห้าร้อยเด้อพี่น้อง ง่วงกำลังเป็นตะเหลี่ยง หนาตับลำโตยาวๆพี่น้องว่าจอยเป็นคัดมา
ใหญ่งามอยู่
ใหญ่เพศสีดำพ่วงหางสีดำ
ว่าตัวงาม
นี่ครับใหญ่ๆเด้อพี่น้อง นมสีเต่าครับ ประกันขาทกขาท้อนสวงสุดสวงจม ใหญ่พี่น้องเนื้อหนังดีกับพ่อจ่อยเบิ่งในพุ่น นิสัยดีพี่น้องกินเก่งง่วงนี่กินเก่ง ลำโตยาวๆอะ
เดี๋ยวมีตุ่ม
เบิ่งไปน้ำกัน
มีน้ำปีตุ่มนิดเดียวสิเศร้าละ
นี่ครับเคยเป็น lumpy skin โดนแล้ว
อืม
นี่จนสิบ่เห็นละร่องรอยครับใน
เจ็บแต่เจ็บแต่ตุ่มห่างๆตุ่มน้อยๆออก
อ่ะนี่ครับ ได้โบดมาหลายงวตัวนี้พี่น้องหนังหนาอ่างลึกน้ำลาง ขีบเล็บงามนะครับ พ่วงหางสีดำสีดำแดงนะครับพี่น้องสีงามใหญ่ ผสมได้เดือนหนึงแล้วพี่น้องนี่มิสเตอร์เอสเอสสมหลอดมา พูนถ่ายพี่น้อง
ผลเขียนก็ดีเบิดอยู่
ถ่ายสูงร้อยสี่สิบสามบวกลบสี่หมื่นหกพันห้าร้อยครับตัวแรก ผู้ใดสนใจกะโทรมาต่อรองราคาเอาครับครับพี่จ้านี่แหละนะครับนี่เคยเป็น lumpy skin นะครับมีหนองรอยน้อยนึง มีโบกีจุดนะครับ อ่ะนมสีเต่ามีติง มีติงติงหนึ่งครับนี่มีติงติงหนึ่ง หยิบเล็บงามหัวตัวนี้ ขวัญจับหมองนางทับ พูดหนาติดโบดมาพี่น้องจมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แวงนะครับ นิสัยดีเอิกเผาใหญ่ๆเด้อพี่น้อง หน้าขาติดโบดมานะครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยครับตัวแรกเด้อ มือนี่พ่อจ่อยมีมาฝากพี่น้องอุ้ยหลายหลายพี่น้อง ราคาพ่อฟังถูกโตอ่ะปิ้นไม่แน่ผู้ใหญ่แล้วพี่น้องใหญ่เด้ <laughs> ง่วงกำลังเป็นตะเลียงเลยเด้
ย่างย่างก็ย่างงามอยู่ดอก
ครับประกันขาทกขาท้อนสวงสุดสวงจม นะครับ มันอยากไปหามูแหละ
หาหมู
จับได้ใบได้ครับพี่น้องง่วงตัวนี้
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
นี่พี่น้องหนังหนาอ่างลึก สี่หมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้องราคาเบาๆนี่ครับงัวปลามันดูผสม น้ำลางครับนุ่มตีเต่าไม่ติงติงหนึ่งครับ นี่ติงฟังขวา นะครับ สำหรับงวดตัวแรกน้องพ่อจ่อย
ตัวแรก
เปิดราคาเบาๆสี่หมื่นหกพันห้าร้อยตัวบักใหญ่พี่น้อง ใช่สูงร้อยสี่สิบสามบวกลบ อ่ะต่อไปครับไปเบิ่งงัวแม่ลูกน้องพ่อจ่อยบัดนี้
ไปเบิ่งมั่วแม่ลูก
งัวแม่ลูกราคาเบาๆครับไป พี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกโคมแรกครับเอาราคาเบาๆนะครับพี่น้องเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ นี่ครับลูกกำลังกินนมอยู่ นะครับแม่เพิ่นเป็นงัวไทยไทยสูงร้อยยี่สิบสี่บวกลบครับเคยไปดูละสองโตร่วมตัวพี่น้อง เปิดราคาเบาๆครับโคมนี่ครับเปิดไปสามหมื่นหกพันครับพี่น้อง เปิดไปสามหมื่นหกพันต่อรองเลยครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้แม่เพิ่นกะยังไม่ทันผสมครับลูกเพิ่นไว้สองเดือน นะครับไว้สองเดือน งัวไทยเบิ้งโคมแรกพี่น้องราคาเบาๆก่อนนะครับ จมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงครับเขากับสีเงาซ้ำนี่เนาะพ่อจ่อยเนาะ
บ่บ่เลื่อนไปดีดอก
บ่ลืนเป็นเขาซ้ำนี่แหละพี่น้องอ่ะหนาขา ติดโบสครับลูกตัวผู้ครับราคาเบาๆรับโคมแรก มือนี้พ่อจ่อยเมียฝากหลายโตเลยหลายโคมเลยนะครับ
แปดเก้าชุดหมดละ
โคมแรก ครับอ่ะนี่ สามหมื่นหกครับ แม่ลูกโคมแรกนี่เพศสีดำพ่วงหางสีดำ นุ่มสีเต่า
ผลเงียนดีดอก
ขนเหียนพี่น้องอ่ะเป็นตะเคลื่อน มันไก่จะขึ้นมาแม่เพิ่นก็ได้นะครับ
โดนดอก
สดใสเด้อพี่น้องว่าลูกสอง ประกันขาทกขาถอนส่วงสุดส่วงสมครับโคมนี่ นี่ครับถ่ายสูงร้อยยี่สิบสี่บวกลบแม่เพิ่น ลูกเพิ่นกะบรามันลูกผสมครับพี่น้องเขาเจ้าสมบรามันมาตัวนี้สมโตมา ไปสองเดือน ครับไปวันสองเดือนกำลังกินนมแม่อยู่ นิสัยดีครับ แม่เพิ่นลำโตยาวนะครับเด้อ สดใสครับโคมนี่สามหมื่นหกครับ ราคาเบาๆ โคมแหลก นี่ ขนเหียนพี่น้องแม่เป็นคนเหียนเลยงัวโพนโพนดี เบิ้งน้ำกันพี่น้อง เบิ้งฟัง
หนาเนาะเลิกดีเนาะ
ครับเบิ่งฝั่งซ้ายพ่อจ่อยเพิ่นว่ามันหนาอ่างมันลึก เบิ่งน้ำลางพี่น้องพูด น้ำลางล่ามไปหอดนมนมสีเต่า นะครับ หัวไทยพี่น้องเรียกง่ายๆครับสามหมื่นหกครับ นี่ลำตัวยาวๆอ่างลึกสิ หัวลูกสองนะครับ หัวเครื่องดำ ประกันขาถกขาท้อนส่วงสุดส่งจมครับทั้งแม่ทั้งลูก กำลังกินนมพอดีเลยนะพ่อจ่อย
กำลังกินนม
อ่ะยางโซ่เลยปะหรือให้มันกินนม
ไปย่างโซ่ไปเนาะ
เออยางไปทางพุ่นละเออยางพุ่นเลย
ไปย่างมา
ลูกกำลังกินนมอยู่เป็นยางบ่ละ
ไปย่างย่างแล้วนะ
อ่ะไปแล้วครับพี่น้องอ่ะยางโซ่ลูกกำลังกินนม
ดามา โอ้
ลูกกำลังกินนม
โลละกินนมเพิ่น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 บ่อยากย่าง
อ่ะบ่เป็นยัง ไม่อยากยางบ่
เออลูก
นี่ครับโคมนี่เด้อสามหมื่นหกพันพี่น้อง ประกันขาทกขาท้อนส่งสุดส่งจมครับ นี่สดใสบ่พี่น้องขอบหูขีบหูสีดำงวดไทย นะครับ ราคาเบาๆได้ไปสองตัว ต่อไปครับไปเบิ้ง โคมต่อไปโคมลูกตัวแม่ครับบัดนี้ พี่น้องครับไปเบิ้งงัวแม่ลูกโคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูก ลูกตัวแม่ครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องนี่ ลูกหนาตับเลย
ลูกงามเนาะ
ครับลูกที่อะไรครับพ่อจ่อย ลูกสองบ่
ลูกที่สองตัวนี้ล่ะ
หนุ่มงามงาม โคมนี่ครับลูกตัวแม่ครับ เปิดได้ค่าสี่หมื่นเจ็ดพันครับพี่น้อง เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองไหนครับลูกงามเด้องัวตัวนี้
งามลูกงามละ
ลูกที่สองลูกหนาตับเลยลำตัวยาวๆเลย แม่เพิ่นเป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบครับ ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดครับเคยไปดูกับสองตัวพี่ลูกงามเด้อตัวนี้ ลูกไว้ประมาณสามสี่เดือนครับพี่น้อง ลูกไว้ประมาณสามสี่เดือนครับแม่ผสมแล้วยังบ่แน่ใจนะครับเด้อ สี่หมื่นเจ็ดครับโคมนี่ครับลูกงาม ลูกกับบรามันลูกผสมพี่น้องนี่ แข้งขาใหญ่ๆครับลำโตยาวต่างยนยน หนาลึกงัวลูกเพิ่นงามพี่น้อง นี่ครับเบิ่งลูกเพิ่นก็จมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แบง ดับปลามันลูกผสมครับเบิ่งหูหน้าโหนกพี่น้องงาม แข้งขาใหญ่ๆครับ โคมนี่สี่หมื่นเจ็ดครับพี่น้องราคาพ่อจ่อยเพิ่นแบ่งปัน ประกันขาทกขาท้อนส่วงสุดส่วงจมเทิงแม่เทิงลูก นะครับบ่ต้องเป็นห่วงซื้อกับพ่อจ่อยงัวลูกสอง ลูกงามพี่น้องอ่ะเบิ่งดูเพิ่นก่อนครับนี่ หนาตับ แข้งขาใหญ่ๆพี่น้องนี่ลำโตยาวอ่างลึกๆนะครับเบิ่งถ่าย อ่าเพจแดงผ้าดำครับลูกเพิ่นเพจแดงผ้าดำ พ่วงหางสีดำไปละ หัวหน่อยหลายสิไปหาหมู อ่ะเบิ่งดูเพิ่นก่อน นะครับลูกเพิ่นงามเด้อครับผู้ต่างยนจนหนังหนาๆพี่น้อง หอมหลังกว้างๆเลยเนาะพ่อจ่อย
โอ้โหนี่ลูกมัน
อ่ะต่อไปเพิ่งแม่เพิ่นบาทนี่
หาแม่ลูก
อ่ะไล่ไปหาแม่ก่อนก็ได้แม่เพิ่นเป็นงวดไทยกลางพี่น้อง
หาแม่ลูกนี่
ไล่มาก่อนพ่อจ่อยสี่หมื่นเจ็ดครับโคมนี่ครับได้ไปสองโตเลยพี่น้อง แม่เพิ่นเป็นงวดไทยกลางท้ายสูงร้อยยี่สิบเจ็ดบวกลบครับร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปด เคยมีลูกแล้วสองโตร่วมเตียพี่น้องนะครับ นี่นุ่มสีเต่านุ่มงามๆเลย
งามแดงก็ต้อง
กีบเล็บงามประกันตำนี้คือเก่า นะครับขาถูกขาท้อนส่งสุดส่งจมทั้งแม่ทั้งลูก เพศแม่เพิ่นเพศแดงผ้าดำครับเพศแดงผ้าดำ
เด็กครับ
อ่าพ่วงหางสีดำนะครับ นี่ เบิ่งน้ำกันเพศแดงผ้าดำ เพิ่นยานกล่องเด้อบ่มีหยังครับ งัวกินเก่งพี่น้อง มองก้นเพิ่นมีถลอกห้อยถลอกน้อยหนึ่งน่าสิโดนรถ <laughs> บ่เป็นหยังครับน้อยเดียว
ย่ำใต้
เออวันนี้มันเบียงก้นไปน้ำรถนะเพศแดงผ้าดำพี่น้องเอา
ย่ำลูกโต
ลูกงามโคมนี่ พูดพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่น
ลูกน้าเนาะลูกน้าแห้งนะ
หนาตับ หนังหนาแห้งลูกเพิ่น
น้าตับเลยลูก
โคมนี่ลูกงาม สี่หมื่นเจ็ดครับพี่น้องอะไรลูกเพิ่นไปหาแม่เนี่ย
ลูกง่าย
<laughs> คือหูแต่
ไปลูกไปหาแม่เด้อ
โอ้พี่น้องหูเด้อครับจับได้ใบได้อะโคมนี่
งาม
อ่ะจมูกแม่เพิ่นสีดำครับโคสีโคแบงพี่น้องว่าไทยกลาง นะครับ นี่ลูกเพิ่นหนาเด้อพี่น้องโคมนี่ สี่หมื่นเจ็ดครับต่อรองได้ครับ ลูกงามครับงัวแม่ลูกโคมนี่บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับพ่อจอยนะครับ นี่ มันซ่อนลูกเพิ่นนี่ล่ะ ปูหนังหนาๆครับลำตัวยาวๆลูกสาวนะครับลูกสาวเด้อ ราคาสี่หมื่นเจ็ดพันครับพี่น้อง นี่เพิ่นไกลๆโลดลูกสาวนิสัยดีครับพี่น้อง เพศเพิ่นแม่เพิ่นเพศแดงผ้าดำนะครับเด้อ สี่หมื่นเจ็ดครับต่อรองได้พวกนี้ สดใสครับบ่ผิดหวังไปแล้วพี่น้อง มาเบิ่งงัวแม่ลูกโคมที่สี่บ่พอจอย
พวกที่สี่
งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูกที่ซ้ำแม่ล่ะ <laughs> พระเจ้าสมพอพันธุ์ใหญ่มากตัวนี้
สมพอพันไง
ลูกไว้ประมาณหาหกเดือน
อืมประมาณ
แม่เพิ่นไปเป็นงัวไทยไทยสูงเท่าไหร่พอ ร้อยสิบแปด
สูงร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดบวกลบครับโคมนี่เปิดไว้ราคาเบาๆสามหมื่นแปดพันครับพี่น้องสามหมื่นแปดพันต่อรองได้เด้อครับ ลูกมันดี นะครับงัวลูกจักโตตัวนี้
ง่วงกระดูกลูกที่สาม
ลูกที่สาม
ลูกที่สาม
ลูกลูกที่สามตัวนี้ครับลูกไว้ประมาณห้าหกเดือนแม่ผสมหรือยังบ่รู้ครับนี่
เออยังบนใจ
สีดีทั้งแม่ทั้งลูกลูกเพิ่นงาม ลูกเพิ่นก็สูงที่ซ้ำแม่เลยล่ะ
เกือบซ้ำเลยละ
<laughs> ร้อยสิบกว่าแล้วล่ะลูกเพิ่นก็ได้ลูกพระเจ้าสมบามันใหญ่มากพี่น้องลำโตยาวๆเลย ลูกมันโตซ้ำนี่ผมว่านะครับพระเจ้าขายกันกะมีอยู่ดอก
สองหมื่นไป
เศร้าสองเศร้าสาม
สองหมื่นกว่าแล้ว
แม่นเศร้าสองเศร้าสามขายยังไงเลย แม่เพิ่นก็สิบ่เหลือบ่สิบห้าสิบหกพี่น้อง <laughs> เอาบ่อยากแยกครับเอาไปนำกันมันสิไปกินหญ้า อย่าไปกินหญ้าพี่น้องนิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูก นะครับนี่ สามหมื่นแปดครับเอาไว้นำกันเด้อบ่อยากแยกพี่น้อง นะครับตีเพิ่นลูกกับเศร้าสามเศร้าสองเศร้าสาม แม่เพิ่นก็เหลือสิบห้าสิบหกนี่แหละบ่ได้บ่พี่น้อง <laughs> จักทองยังก็บ่รู้เอ้า
เออจะไม่ แสดงอากาศ
เอาไปสังเกตอาการเอาสามหมื่น
อยากกินหยัง
แปดพัน กินยากอย่างเดียวนี่เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับพี่น้องลูกเพิ่นนุ่มนุ่มก็ยังสีดำต้นนี้นุ่มสีเต่า
นุ่มกับกำนุ่มสีดำดี
นุ่มลูกงามแห้งลูกสาวพี่น้องพูด จมูกสีดำครับลำตัวยาวๆสีงาม สองหมื่นสามอยากขายก็ได้ขายได้พี่น้องตัวนี้
งาม
<laughs> ลูกงัวงามได้พี่น้องสองหมื่นสามสองหมื่นสี่พุ่นละเอาโคมนี่ไปนับกัน ลูกมันพี่จ้าตีให้เบาๆนะครับสองหมื่นสามเนาะ ก็เหลือเมียมันซอยพอจอยสิบห้า
สิบหกหาสิบหกหาแล้วนะแม่
สิบห้า <laughs>
แค่สิบห้า
สองหมื่นสามกับสิบห้าเป็นสามหมื่นแปดยังต่อรองอะไรอีก <laughs> เอาพี่น้องเอาเอาไปเลี้ยงเล่นครับนี่จมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงงัวเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูก นะครับนมสีเต่าแม่เพิ่นสีคำๆนุ่มมันงัวเครื่องดำพี่น้องให้ลูกเห็นบ่หนาตับ
เออเจ้านุ่มนุ่มดำด้วยกันนั่น มีจริงน้อยหนึ่งทางขวา
มีติงบ่
มีจริง
อ่ะมีติงหนึ่งแม่เพิ่นมีติงหนึ่ง
จริงน้อย
สามหมื่นแปดครับพี่น้องต่อรองได้เด้อโคมนี่
ครับ
ขั้นพอจอยเพิ่นสิแยกขายนี่หลายแต่เพิ่นบ่แยก นะครับเพิ่นบ่แยกเด้อเอาไปนำกันนะครับที่ต้นเพิ่น
มีจริงหนึ่งซ้ำในบักขามนี่ละ
มีติงหนึ่งมาพอจอยอ่ะมีติงเนื้อพี่น้อง
เออข้างขวา ข้างขวา
แม่เพิ่นสูงร้อย
ร้อยสิบแปด
สิบแปด ลูกเพิ่นก็น่าสิร้อยสิบห้า
ร้อยสิบห้า
หนาตับลูกเพิ่น งัวเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องสามหมื่นแปดต่อรองได้ ราคาเขาทาเลย <laughs> ลูกมันตีให้เบาๆเลยพอจอยมันตีลูกมันเศร้าสาม
นี่ก็ดีแบบ
แม่มันสิบห้า <laughs> หมื่นห้าพี่น้องแม่เพิ่นเนี่ยท่านทองมากเลยพ่อยปุกอีกแล้วนี่ เอานี่ครับนมตีเต่าหยิบเล็บงามงัวไทยอ่ะ
เออ เออมีจริงอยู่ข้างข้างขวานี่นะ
มีติ่งติ่งหนึ่ง ประกันตำนี้ขาโทขาถอนส่วงสุดส่วงจมกับพอจอยเด้อพี่น้องอ่ะ ลูกงามเด้อผมนี่ นี่เพศสีดำปึดพ่วงหางสีดำ นุ่มสีเต่ามีติ่งฝั่งขวาซ้ำเม็ดในขามเห็นแล้ว
เห็นไหมครับ
แต่ว่าลูกเพิ่นนี่หนาตับ
ลูกหนาแห้งลูก
ไปน้ำกันพี่น้องครับไปน้ำกัน สามหมื่นแปดพันครับพี่น้องต่อรองได้ครับ สีใดครับพี่น้องสีใด ลูกเพิ่นหนา อ่ะหูบ่หูอุ้ยพุ่น
ลูกมัน
หอมหลังพี่น้องสีดำเลยพุ่นแถบเพิ่น คือได้โบดมาหลายโคมนี่ สีใดเครื่องได้ หูพร้อม งัวไทยพี่น้อง ยางมาหาได้บัตรนี่เขาลูกไปเพิ่น เป็นตะเพียง จมูกสีดำเข้มพี่น้องเป็นตะเพียง เห็นบ่ลูกสาวเพิ่น บ่สิใหญ่ซ้ำแม่นแหล้ว
เดี๋ยวตัดแม่เนี่ย
เทียบซ้ำแม่เขาเจ้าสมพอพันธุ์ใหญ่มาก งัวไทยบางเทื่อสมพอพันธุ์ใหญ่มากก็ให้ลูกใหญ่คือกันนะครับ นี่สำหรับคนงบหน่อยเอาไปสองแม่เลยพี่น้อง ลูกก็งามครับแม่ก็งาม ราคามันเบา สามหมื่นแปดครับพี่น้อง ถือตัวละหมื่นกว่าบาท กินหญ้าเก่งคือหยังในพุ่นอ่ะต่อไปไปเบิ่งงัว ตัวอะไรอีกพ่อจ่อยบัดนี้งัวทองงัวทองเนาะบัดเนาะไปเบิ่งงัวทองครับพี่น้องบัดนี้เบิ่งงัวสาวทองแหลกครับพี่น้องราคาเบาๆตัวนี้ ท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ เป็นงัวแม่สาวทองแรก ทองสีเข่าแปดเดือนแล้วพี่น้องครับ ทองสีเข่าแปดเดือนแล้ว ประกันทองตรวจทองเรียบร้อย เปิดในราคาเบาๆ บ่ต้องผูกคนดอกพอจอยบ่เป็นหยังมันหูหูแห้งตัวนี้ เปิดไว้ สามหมื่นห้าพันพี่น้องตัวนี้ครับเปิดไว้สามหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ เป็นงัวแม่สาวทองแรกครับตัวนี้เป็นสมโตมานะครับเด้อสมบามันแดงมานะครับ กินยาเก่งพี่น้องงัวตัวนี้ จับมันชูหัวก่อน ยังกิน ท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบพี่น้องนิสัยดีครับตัวนี้ ของเชือก เบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่ นะครับ นี่อ่ะได้แล้วอ่ะท้ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบงวดนี้ใช้ดีพี่น้อง อ่าพอดีเป็นงวดนาคนะครับเป็นงวดนาคจมูกขนตา หางเล็บเป็นสีทองแดงเพศเป็นเป็นสีทองไอเป็นสีแดงนะครับ เปิดในราคาเบาๆทองแก่งวดตัวนี้ทองแก่
ย่านย่านย่านเนาะ
มันหยานนะครับนิสัยดีพี่น้องจับได้ใบได้ แต่คนยังหยานหยานพอจอยนะครับอยู่ ง่วงเพราะนี่คุณเคยกันสามหมื่นห้าครับเปิดในราคาเบาๆนะครับเริ่มมีตำหนิตรงเล็บเดี๋ยวพี่จ่ายให้เบิ้ง นะครับเอาเบิ้งหน้าตามก่อน นะครับหน้าก็จะทางไปทางบรามันนะครับหูอ่าหน้าโหนกเขา นะครับไปทางบรามันดูผสม นี่ครับท้องท้องที่เขาแปดเดือนงัวท้อง นะครับงัวสาวท้องแรกพร้อมเปิดในราคาเบาๆครับสามหมื่นห้า ต่อรองได้เป็นงัวอ่าเพศแดง นี่ครับเนื้อหนังนี่ดีเลยตัวใหญ่ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบ เพศสีแดงครับหางเป็นสีทองแดง อ่านมสีเต่านะครับเดี๋ยวพี่จายให้เบิ้งว่ามีตำหนิตรงไหนนะครับ ท้องสีเข่าแปดเดือนแล้วพี่น้องนุ่มไข่นะครับ ตรวจท้องเรียบร้อยโดยเบาตึงนะครับเด้อ หัวสาวทองแดงอ่ะต่อไปครับเบิ้งตำหนิบัดนี้ อ่ะตำหนิตรงนี้ครับพี่พี่น้องครับตรงเล็บเพิ่นเล็บหลังนะครับกีบ กีบฟังซ้ายเพิ่น
อยู่ข้างเดียวเนาะข้างเดียว
มันบิดขึ้นพี่น้องมันบิดขึ้น นี่ครับเห็นบ่ เบิ้งไกลๆโลด นี่ครับฟังเดียว ขาซ้ายนะครับขาซ้ายกีบข้างซ้ายมันบิดขึ้นให้มาพี่น้อง นี่เอาตามภาพแต่ว่ายางในปกติ นุ่มสีเต่านะครับ งัวค่อนข้างจะเรียบพวกตัวอื่น
ดีเบิดงามเบิดทุก
ดีเบิดทุกอย่างงามเบิดทุกอย่าง สดใส งัวทองที่ออกพร้อมพี่น้องเนื้อหนังดีขึ้นอย่างนี่ นิสัยดีพร้อม นะครับนิสัยดีพร้อม นิสัยดีพร้อม เขาเจ้ามิแต่อ่านกินมันบอกยังไง มิแต่เอาเสียวไปขา
ถ้าอ่านเนื้อก็ถึงอยู่
อ่านเนื้ออย่างเดียวเขาเจ้า
เนื้อก็ถึงอยู่
พี่จ่าสงสารเพิ่นนะครับ เพิ่นย่างในปกติแต่ว่าเพิ่นมีตำหนิตามนั่นแหละแต่ว่ามันท้องสิออกกะที่ปัญหามัน
ต้องก็
เอาราคาเบาๆด้วยพี่น้องผู้ใดรับได้ เปิดไว้สามหมื่นห้าครับท้องแปดเดือน พี่จ่าประกันท้องให้ครับตัวท้องเรียบร้อย ซ้ำมาซื้อเดี๋ยวสองตัวแล้วพี่น้องไปรุ่นลูกเอาครับ สามหมื่นห้าพันที่ต้นเพิ่น เขาเจ้าก็มีแต่อ่านกินเพิ่นน่ะมันย่างในปกติ แต่ว่ามีตำหนิตามภาพไปละอ่ะนี่ครับจมูกสีออกสีน้ำตาล ขนตาสีน้องแดงเป็นงวหนัก บางโตงวหนักออกมาลูกก็เป็นเครื่องดำก็มี
หลายอยู่ครับ
น่ะเพิ่นไปตามพอเพิ่นก็แล้วแต่นะพี่น้องเด้อเอาไปรุ่นเอา
นุ่มกับไข่แหละเนาะนุ่มกับตื่น
นุ่มกับบวมเพศกับบวมแล้วพี่น้องท้องแปดเดือน นี่ครับเพศกับบวม นุ่มกับบวมงัวสาวสังเกตยังไง ตรวจท้องเรียบร้อยเนื้อหนังดีตัวนี้สามหมื่นห้า นะครับถ้ามันเล็บบ่เป็นจังซี่ก็สี่หมื่นกว่าอยู่เดียวเนาะ สี่หมื่นกลางๆอยู่แล้วงัวตัวนี้ อ่ะยางโซ่ได้บัดนี้พ่อจ่อย ว่าให้พี่น้องเบิ่งว่า เพิ่นย่างในปกติ นิ่ง <laughs> หูหลาย หูหลายพี่น้องอ่ะ
ย่าง ย่างเบิ้ง
ย่างเบิ่งแน่
ย่างตามปกติ
ย่างโซ่แน่
มาลงไหมไปไปหาหมูไป
เพิ่นหูหลายพี่น้องหูหลาย
ไปย่างตามปกติเนาะ
ย่างบ่พ่อจ่อย
ไล่
อ่ะเดี๋ยวไล่ก้นให้
ไล่ไม่รู้
ไปลูกย่างไป
นะไปหากินยาไปย่างตามปกติย่างไป
อ่ะย่างครับพี่น้องอ่ะโชว์เบิ้งครับนี่หูไร ไม่ได้เป็นหยัง
ย่างย่างตามปกติ
ย่างในปกติอ่ะย่างในปกตินะครับพี่น้อง นี่ละมันหูไหล <laughs> โอ้ยเป็นตะเลียงของตะแพงพี่น้องอ่ะนี่เก็บเล็บ ตามภาพเด้อผู้ใดรับได้ ท้องนี่ละพี่น้องท้องแปดเดือนนี่ละ อ่าสามหมื่นห้าครับราคาห้องพี่น้อง ต่อรองได้ ราคาเบาๆ สามหมื่นห้าต่อรองได้ ถ่ายสูงร้อยสี่สิบบวกลบตัวบางใหญ่หนึ่ง เอาราคาเบาๆครับพี่น้อง ดีก็คนไปเขาเคียง งัวมันสิออกลูกแล้ว งัวสิออกลูกแล้วน่าสนใจ ต่อไปไปเบิ่งงัวแม่สาว น้องพ่อจ่อยบัดนี้ โอ้ยืนงามสีงามเด้ สดใสแห้งงัวตัวนี้ พูนขนเนียนเหียนพี่น้องเตรียมยบๆ
สด
<laughs> ทองสิออกแล้วประกันทองนะครับเด้อตัวทองเรียบร้อย สามหมื่นห้าพัน พี่น้องครับไปเบิ่งงัวแม่ทองตัวสุดท้ายครับราคาเบาๆทองสามเดือนกว่าครับตัวนี้ประกันทองเปิดราคาเบาๆครับตัวนี้ครับเปิดไว้สองหมื่นห้าพันครับพี่น้องเปิดราคาเบาๆสองหมื่นห้าพันครับต่อรองได้ งัวเป็นงัวไทยครับถ่ายสูงร้อยสิบแปดบวกลบครับเคยมีลูกแล้ว สองตัวตัวที่สามในทองครับเพิ่นสมโตมานะครับเด้อตัวนี้ ประกันทองครับทองสามเดือนกว่าครับตัวทองเรียบร้อยโดยเบาตึงนะครับ เปิดในราคาเบาๆ สองหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ เอานี่พี่น้องลำตัวยาวๆอ่างลึกสิครับ งัวไทยงัวเขาบี้ งัวเขาบีครับงัวไทยงัวเครื่องดำ ลำตัวยาวๆอ่างลึกครับ งัวเครื่องดำเด้อเพศสีดำครับพ่วงหางสีดำ นมสีเต่าครับนมสีเต่าเคยมีลูกละสองโต โตที่สามในท้องพี่น้องกินเก่งๆงัวตัวนี้
เก่งเลย
<laughs> เป็นตะเลี่ยงพี่น้องกินเก่งแห้งงัวไทย งัวเครื่องดำนะครับเด้ออ่ะนี่เขาฟังซ้ายหักแล้ว
อืม
งัวเขาบีฟังขวากับโค้งลงตามภาพ นะครับ แต่ว่าเขาเพิ่นบ่แข็งดอกพี่น้องอ่อนๆอ่อนๆบ่บ่ถิ่มบ่ยังไอ้ขมับเพิ่นดอก
ร้อนร้อน
นะครับนี่งัวเครื่องดำลำตัวยาวๆครับเปิดราคาเบาๆ งัวไทยครับประกันตำหนิประกันค้าทกค้าท้อนส่วงสุดส่วงจม ประกันทองน้ำครับทองสามเดือนกว่าเด้องัวทองพี่น้องเปิดราคาเบาๆครับขวัญจับหม่องนางทับครับ นี่ งัวไทยกินเก่งแห้งนะครับกีบเล็บกีบยังกระง่ามพี่น้องนะครับ งัวลูกสามในทองงัวเขาบี นะครับนี่ สองหมื่นห้าพันครับตัวรองได้พี่น้องลำตัวยาว เป็นงัวเครื่องดำอืมพอจอยจับได้พี่น้อง งัวนี่ใส่ดีแต่ว่าก็ตื่นกล้องตื่นกล้องหน่อยนึง
เป็นกล่องอันนี้
อ่ะจมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงครับงัวเครื่องดำ เขาฟังฟังสายหักแล้วพอจอยหักออก
หักออก
ปลายมันหักออกพี่น้อง สองหมื่นห้าครับพี่น้องงัวทองเด้อราคาเบาๆได้อนี่ ราคาเบาๆทองสามเดือนกว่าแล้วครับตัวทองเรียบร้อยโดยเบาตึงนะครับ มื้อนี้พอจอยมีงัวฝากพี่น้องนี่มูราคาครับเอาราคาเบาๆถูกโตเลย สนใจตัวใดครับโทรมาหาพี่จานะครับเด้อ นี่ครับจมูกสีดำเห็นบอเขาฟังซ้ายหัก ฟังขวากับเป็นงัวเขาบีเนาะมันโค้งลง
เข้าบี
แต่ว่าบริทิมจะไอ้บริทิมกระมับเพิ่นดอกพี่น้องเพราะว่ามันหัวมันอ่อน
อืม
เขามันอยากอ่อนๆอยู่
มันก้อนน่ะล่ะ
เออครับบ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ รายละเอียดเล็กน้อยเบิ่งน้ำกันงัวไทย ท้องสามเดือนกว่าครับงัวท้อง อ่าห้าหมื่นไอ้สองหมื่นห้า <laughs> สองหมื่นห้าครับราคาเบาๆ งัวเครื่องดำลำตัวยาวๆอ่างลึกสิละเอาไปเลี้ยงเล่นนะครับไปกินหญ้าเล่นพี่น้อง จังหน่อยก็ออกลูกมาอีกตัวหนึ่งล่ะนะครับประกันทองประกันตำนี้ครับ มือนี้พ่อจอยมีมาฝากพี่น้องหลายตัวเลย นะครับสนใจตัวใดกะโทรมาหาพี่จานะครับเด้อ มาต่อรองราคาหรือเบิ่งหน้าคอกก็ได้ครับ อยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญ นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่จาขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม